สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พระศาสนจักรให้เราคิดถึง วันคล้าย วันอภิเษกมหาวิหารพระนางมารีที่กรุงโรมนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม 2023 นะครับก็นำเอาบทอ่านที่เกี่ยว กับสังคายนาบทเทศที่ประชุมสังคายนาที่เมืองเอเฟซัสโดยนักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียเหมือนกัน ในหัวข้อบอกเพื่อเป็นเกียรติแด่พระนางมารีพระชนนีพระเป็นเจ้า มีเขียนไว้บอกว่าข้าแต่พระนางมารีพระชนนีพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอวันทาพระแม่พระชนะล้ำค่าสมได้รับความเคารพจากคนทั่วโลกพระแม่เป็นความสว่างรุ่งโรจน์มงกุฎแห่งพรหมจรรย์ สัญลักษณ์แห่งความเคร่งครัดพระวิหารที่ไม่อาจถูกทำลายได้ที่ประทับซึ่ง โอบอุ้มพระองค์ผู้ที่ไม่มีสถานแห่งใดสามารถรองรับพระองค์ มารดาและพรหมจารีโดยทางพระนางพระวรสาร ศักดิ์สิทธิ์จึงกล่าวได้ว่าเป็นบุญของผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอวันทาพระนางมารีเพราะในพระครรภ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่พระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือขอบเขตได้ถูกจำกัดขอบเขตโดยทางพระนาง พระเจกภาพผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้รับเกียรติและการนมัสการ ไม้กางเขนมีค่าสำหรับการได้รับการนมัสการทั่วโลกฟ้าสวรรค์ยินดีปรีดาบรรดาทูตสวรรค์และข้า เทวดาร่าเริงยินดีปีศาจ กระจัดพลัดพรากจิตชั่วก็ที่ล่อลวงถูกขับลงจากสวรรค์มนุษยชาติที่ตกต่ำเพราะบาปได้รับการเชิดชูให้สูงเด่นสรรพสิ่งที่ถูกครอบครองโดยความบ้าคลั่งของลัทธิบูชาเทวรูป ได้รู้ถึงความจริงบรรดาผู้มีความเชื่อได้รับศีลล้างบาป น้ำมันแห่งความยินดีได้ถูกหลั่งออกพระศาสนจักรได้รับการสถาปนาขึ้นทั่วโลก คนต่างศาสนาถูกชักนำให้กลับใจ มีอะไร ที่จะกล่าวมากกว่านี้อีกหรือ เพราะพระแม่ความสว่าง ของพระบุตรแต่องค์เดียวของพระเป็นเจ้าได้ฉายแสงมายังบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ในความมืดและในเงาแห่งความตายบรรดาประกาศก ประกาศพระวาจาของพระเจ้าบรรดาพระสาวกประกาศความรอดแก่คนต่างศาสนา บรรดาผู้ตายกลับคืนชีพบรรดากษัตริย์ปกครองโดยพระเดชานุภาพของพระเจกภาพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ใครเล่าสามารถบรรยายเกียรติสูงส่งของพระนางมารีเป็นถ้อยคำได้ พระนางเป็นทั้งมารดาพรหมจารีข้าพเจ้ารู้สึกท่วมท้นด้วยความประหลาดใจในมหัศจรรย์นี้แน่นอนไม่มีใครที่สร้างบ้านเพื่อตัวเองถูกขัดขวางไม่ให้เจริญชีวิตในบ้านที่เขาได้สร้างก็นั้นก็ดีใครเล่าจะแซงทำ โดยขอให้ผู้รับใช้กลับเป็นมารดาของตน ดูเถิดนั่นคือความชื่นชมของจักรวาลทั้งหมดจงให้ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าและมนุษย์ ในพระบุตรของพระนางพรหมจารีมารี ทำให้เราเปี่ยมด้วยความยำเกรงและการนมัสการให้เรายำเกรงและนมัสการพระตรีเอกภาพ ผู้ไม่แบ่งแยกขณะ ที่เราขับร้องสรรเสริญพระนางมารีพรหมจารีเสมอพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และของพระเป็นเจ้าเอง พระบุตรของพระนางและเจ้าบ่าวผู้นิรมนเราขอถวายเกียรติแด่พระองค์ตลอดนิรันดร อาเมนนะครับนี่ก็เป็น พูดถึง แม่พระซึ่งเราก็คงไม่ต้องพูดมากอะไรเรารู้จักคาทอลิกก็รู้จักแม่พระดีว่าพระนางเป็นใคร ที่กรุงโรมมันก็มีมหาวิหาร อันหนึ่งถึงซึ่งเป็นว่ามหาวิหารสำคัญของพระศาสนจักรสี่แห่งที่กรุงโรมแล้วก็ มหาวิหารแม่พระที่กรุงโรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสี่นั้นนะครับที่ผู้จาริกแสวงบุญก็เมื่อไปแสวงบุญที่กรุงโรมก็ไม่พลาดที่จะต้องไปที่มหาวิหารของพระแม่มารีที่กรุงโรมเนี่ยนะครับก็เป็น มหาวิหารที่สวยงามใหญ่โตแล้วก็เป็นที่ที่มีผู้มาจาริกแสวงบุญนั้นตลอดปี แล้วก็ปีหนึ่งก็เป็นหลายล้านคนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้อง เมื่อเวลาเราพูดถึงแม่พระเนี่ย เราทุกคนก็เข้าใจได้และเราก็รู้สึกมีความสุขนะมีความยินดีเพราะว่า เมื่อพูดถึงแม่แม่ก็คือบุคคลที่ คอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยปกป้อง เลี้ยงดูอบรม แล้วก็ ยอมทำหลายสิ่งหลายอย่างแทบจะทุกสิ่งก็ได้เพื่อลูกของตนนะแม่พระก็เช่นเดียวกันเราทุกคนเนี่ยมีแม่ในโลกนี้คุณแม่ของเราอยู่บ้างแล้วหรือว่าจากไปแล้วอะไรก็ตามนั้น แต่ว่าเราก็มีประสบการณ์กับแม่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคุณแม่ที่รักเราแล้วก็ปรารถนาดีแก่เราแล้ววันนี้ก็อดตลับขับทำทานอนที่จะดูแลเราเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราที่มีความทุกข์ยากบุคคลแรกที่เราคิดถึงเลยบุคคลแรกๆเลยนะก็คือแม่ใช่ไหมก็จำได้ตอนเล็กๆเวลาที่กลัวอะไรมาเล็กๆเนี่ยตอนนั้นยัง จำความไม่ค่อยได้ 2-3 ขวบแล้วก็สมัยนี้ก็เหมือนกัน เวลากลัวอะไรตกใจอะไรมาเราก็จะวิ่งไปหาแม่วิ่งเข้าไปนั่งในตักแม่อะไรอย่างเนี้ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องกับพระแม่มารีก็เหมือนกันเราก็เป็นลูกของพระแม่ แล้วเราก็มีพระแม่เพราะฉะนั้นทุกครั้งเมื่อเรามีความทุกข์ยากลำบากอะไรเราก็มาขอพระแม่เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราแต่พระแม่นั้นก็คือแม่พระแม่มารีก็คือมนุษย์คนหนึ่งนั่นเองไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าเนาะแต่ว่าเป็นผู้รับพระพรพิเศษสูงส่งแล้วก็มากกว่ามนุษย์ทั้งหลายได้รับเกียรติจากพระเป็นเจ้ามากมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตและเป็นลูกที่ดีของพระแม่เสมอ ในขณะที่เราเจริญชีวิตในโลกนี้ในฐานะที่เป็น ศิษย์ของพระเยซูเป็นน้องของพระเยซูเจ้าเป็นบุตรของพระแม่ที่อยู่ในสวรรค์นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ